ต่อไปนะครับเตรียมมือกันไว้เลยนะครับเตรียมลุกกันเลยนะฮะเรียกใครแล้วลุกขึ้นมาเลยนะฮะ B080 ครับ B080 B ไม่มีครับ B0 มาแล้วมาเลยครับมาเลย B080 แล้วก็ไม่รู้กี่อันแล้ว มาแล้ว นี่ สวัสดีครับ เดี๋ยวเป็นมอบของให้ จะเป็น รูปเบนซ์เหมือนกันแต่ว่าใหญ่ขึ้นกว่า เบนซ์ใหญ่เบนซ์ใหญ่ B054 B054 ครับ B054 มีใครถูกไหมครับ B0 ใครเหรอ B054 ครับ เขินเหรอ มาแล้ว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 โอ้โห มาแล้วได้รูปเป็นใหญ่ไปนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่ต้องไปแกะดูข้างในนี้นะฮะ หมายถึงรูปครับ เชิญข้างบนเลย ขอบคุณมากนะครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับทุกคนเลยนะครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์วันนี้ลาไปก่อนเจอกันวาเลนไทน์แบบนี้ทุกๆปีวันแห่งความรักทุกๆปีนะครับผมรักกันทุกๆวันลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณครับ อ๋ออันนี้พี่เอก มอบให้เบนเลยขอบคุณมากๆครับผม อันนี้ก็พี่เอกนะครับเจ้าของร้านนะครับผมต้องขอบคุณพี่เอกด้วยนะครับผมที่ให้เบนซ์มาร้องที่นี่ที่สำคัญคือของเบนซ์ที่ใหญ่ที่สุดก็ต้องอยู่กับตัวเบนซ์เองนะ ขอบคุณครับ ไปแล้วนะบ๊ายบาย ยังเหรอ